ถึงงานวันนี้นิดนึงค่ะว่าเป็นจัดเริ่มได้เริ่มแบบเปิดพิธีบวงสรวงแล้ว
อ๋อครับก็ผมผู้กำกับนะครับในตัวแทนของ Maximum Solution นะครับแล้วก็ตัวแทนของทางผู้จัดนะครับคุณอธิศรนะครับแล้วก็คุณสุภกิจนะครับก็วันนี้ก็เราสำหรับตวนธรณีเราก็ได้ได้เลิกแล้วนะครับสำหรับการเปิดกล้อง ในในวันนี้แล้วซึ่งการถ่ายทำของเราเนี่ยน่าจะถ่ายทำในเดือนกรกฎาคมนะครับประมาณนี้ครับ
ขอสมาอภัยถ้าหากการใดสิ่งใดขัดข้องนะครับขอสมาอภัย
ในเรื่องเป็นใครบ้าง
อ๋อสวัสดีครับผมคัทธนวัฒน์สุขเฟื่องฟูนะครับรับบทเป็นดินครับ
เราจะหงายมือพอนับ
ครับผมชายนะครับสุรธรธนวัชรวัฒน์ครับรับบทเป็นเพชรนะครับ
สวัสดีครับผมบูมนะครับรวีวิจิตรพงศ์การนนท์นะครับผมรับบทเป็นเฉินต้าลู่นะครับ
ผมตุ้ยกิตติมนครับผมรับบทเป็นกำนันอินผาครับผม
ครับ
ครับผมชายมาลงกรรับบทเป็นพายุครับ
ครับผมมาร์คปาหุ่นเจียเจริญครับรับบทเป็นหินครับ
ครับผมธนายงว่องตระกูลครับรับบทเป็นคุณพ่อของนาคครับ
คุณพ่อพระเอก
พ่อพ่อของหน้าครับ
ไม่ใช่พ่อผู้กำกับนะ
พ่อของหน้าครับ
เรื่องราว ธรณีนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับจริงๆเรื่องราวของตวนธรณีตวนธรณีมันก็เหมือนชื่อเลยครับมันมันเป็นการจองจำของของทางธรณีก็คือดินนะครับคือทางพระเอกนะครับแล้วก็ทางนายเอกนะครับมันก็คือการถูกจองจำไว้เออผมพูดคร่าวๆคอนเซ็ปต์คร่าวๆเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับความรักแล้วก็เอ่อการรอคอยนะครับของทางของทางคู่หลักแล้วก็ เอ่อการเสียสละนะครับเสียสละในที่นี้มันเสียสละทั้งในส่วนของความรัก การเป็นแฟนกันในความรักของครอบครัวในความรักของอาชีพหน้าที่การงานแล้วก็การรอคอยในการกลับมาบางอย่างของของทางดินแล้วก็ของทาง เฉิงต้าลู่เขานะครับประมาณนี้อันนี้คือคือสโคปคร่าวๆของเรื่องคร่าวๆของเราครับ
แต่คือมีนางเอกนางเอกมีสาม
ครับอย่างเรื่องของเราเนี่ยจะมีพระเอกนายเอกเนี่ยนะครับพระเอกเราเนี่ยจะมีอยู่สองคนนายเอกหนึ่งคนซึ่งสองคนของพระเอกเนี่ยเขาคือคนคนเดียวกันแค่มีการเปลี่ยนหน้าเฉยๆเพื่อเพื่อจุดมุ่งหมายบางอย่างในการในการในการกลับมาอย่างที่บอกเขาเขารอคอยเวลาในการที่จะกลับมามาเอาครอบครัวเขากลับคืนประมาณนี้ครับ
แต่เหมือนจะมีคนนี้ค่ะเป็นคนแบบ
ครับทางนี้แหละครับคุณนะครับ
เกิดขึ้น
ครับ
ทำพังหมดเลย
สำหรับสำหรับผมขออนุญาตบอกของพี่ตุ้ยเลยแล้วกันนะครับพี่ตุ้ยนะครับก็รับบทเป็นกำนันอินผานะครับ ซึ่งกำนันอินผาเนี่ยเป็นเป็นชื่อว่ากำนันก็จริงแต่จริงแล้วเขาเป็นมีเป็นผู้มีอิทธิพลระดับระดับประเทศเลยนะครับ ซึ่งกำนันอินผาเนี่ยเอ่อ ต้องบอกว่าเขาอยู่เบื้องหลังของของคอนฟ lict ทั้งเรื่องทุกอย่างเลย คือตัวเขานั่นเองแล้วก็ในเรื่องนี้ครับเราจะเห็นพี่ตุ้ยเนี่ยในการรับบทบาทที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของพี่ตุ้ยที่พี่ตุ้ยอาจจะไม่เคยเจอ character ประมาณนี้อะไรประมาณนี้ครับก็มีการพลิกบทบาทของพี่ตุ้ยด้วยรวมถึงของของพี่กระดุมก็เหมือนกันนะครับพี่กระดุมก็จะเป็น จะเป็น feel ของของดราม่าที่ทุกอย่างมันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว แต่ตัวเองต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยอะไรได้ ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ ประมาณนี้ อันนี้คือของของพี่กระดุมส่วนส่วนของคู่คู่สองทั้งสองคนนะครับ คู่นี้เขาก็จะเป็นความรักของต้องบอกว่าทุกคู่เนี่ยจะเป็นความรักของรุ่นใหญ่ แต่คู่นี้เขาจะเป็นความรักของของคนวัยทำงาน เป็นเป็นรุ่นใหญ่จริง ๆ ที่ที่เขาผ่านเหตุการณ์ในชีวิตกันมาเนี่ยมากกว่า สิบสอง ปีแล้วในชีวิตเขาเป็นคู่กันมามากกว่า สิบสอง ปีแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็น moment ของความรักของคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่วัยใสๆไม่ใช่นักเรียนไม่ใช่นักศึกษาแล้ว จะเป็นคนวัยทำงานที่ผ่านเรื่องราวในชีวิตเนี่ยตกผลึกตกตะกอนของความรักกันมาค่อนข้างเยอะสำหรับสำหรับคู่หินแล้วก็พายุอะครับ อันนี้คือคือคู่รองคู่คู่สองประมาณนี้ครับ
มันจะมีแบบความบู๊แอคชั่นใดๆบ้างค่ะนักแสดงนิดนึงต้องแบบเตรียมการบู๊ใด
อ๋อ ก็จะมีเขาเรียกว่ามีเวิร์กช็อปเนาะของพวกเราเวิร์กช็อปเพราะว่า สำหรับเรื่องเนี้ยคือการแสดงมันแอคชั่นมันเยอะมาก คือเราต้องแบบมาปรับความเข้าใจกันด้วย เพราะว่าบางทีอาจจะมีแบบผิดคิวกันบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับเลยต้องเวิร์กช็อปกันเยอะหน่อยใช่
ๆอย่างตัวไทยเองนะคะต้อง เล่นเป็นตัวเยอะใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเหมือนแบบสลับอารมณ์
ครับ
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนยังไงบ้าง
เรียกว่าคือตั้งแต่เริ่มถ่าย pilot นะครับคือพวกเราก็คือเข้าเวิร์กช็อปตั้งแต่ part แรกเลย มันมีความยากมากๆครับเพราะว่าบทตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่มันไม่ง่ายอย่างที่แบบผมเคยเล่นมาครับ ถือว่าท้าทายดีครับ แล้วก็ผมชอบบทบทมากนะฮะยังไงก็ฝากด้วยครับ
ถามด้วยค่ะเรื่องนี้เล่นเป็นคนดีแน่นอนเรื่องเนี้ย
ครับผมดูจากโปสเตอร์น่าจะคนดีครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณผู้กำกับครับที่มอบโอกาสดีๆครับพลิก character ที่ไม่เคยทำครับ ก็ไปรอติดตามในซีรีส์ได้ครับผมก็เป็น look ใหม่ครับ ไม่น่าจะเคยเห็นกันครับ
เป็นลุกหรือเป็นรับนะพี่
เป็นรับบ้า
อ๋อ
ลุกครับคนละลุกคนละลุก
นะ เออ
คู่นู้นบ้างค่ะคู่น้องมาร์คกับ เป็นไงบ้างคะ
หมายถึงว่าเป็นยังไงนี่เป็นยังไงฮะหมายถึงผมสองคนในเรื่องหรือว่าชีวิตจริงครับ
อันนี้ควรละ
เรื่องเลย
อ๋อในในเรื่องก็อย่างที่ผู้กำกับบอกครับ เป็นความรักของวัยทำงาน ก็จะไม่ค่อยแบบกุ๊กกิ๊กกันใช่ไหม
ไม่เหมือนมัธยมวัยใสๆอะไรแบบนี้ก็แบบมีความโตขึ้นมาครับผม
ใช่แล้วตอนนี้โตยัง
โตแล้วโตแล้ว
ก็ประมาณนี้ครับ
ก็อยากจะฝากนะครับอยากจะฝากซีรีส์นี้นะครับตรวนธรณีนะครับเอาไว้ให้แฟนๆได้รับชมกันรับรองว่า สนุกครบรส หวานเมนไอหวานมัน
หวานหวานเมน
หวานมันแหมไม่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 หักมุกเลยหวานมัน
ครับ
ครบทุกรสแน่นอนครับ
ครับ
ได้เริ่มดูได้ได้เริ่มเปิดกล้องเมื่อไหร่คะแล้วก็จะเข้าฉายเมื่อไหร่
เออเข้าฉายถ้าถ้าตาม pilot ของเราเลยตอนนี้ก็ฉายทางช่องสามนะครับแล้วก็วันที่สิบเก้าธันวาคมครับ ก็จะเข้าฉายแล้ววันที่สิบเก้าธันวาคมปีนี้ครับ เอ่อด้วยด้วยช่องของเราก็คือเป็นดราม่าแอคชั่นนะครับลืมบอกเราจะมีดราม่านำขึ้นมาครับแล้วก็เป็นแอคชั่นรองลงมาประมาณนี้ครับ วันที่สิบเก้าครับธันวาคมเข้าฉายแน่นอนครับ
มีใครถามเพิ่มเติมไหมคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครั
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
Welcome to Star Society.